เป็นคนอีสานตั้งแต่กำเนิดครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายบอกตั้งใจเรียนเด้อลูกหลานจะได้ไปเป็นเจ้าคนนายคน อยากจะหนีความลำบากไปเรียนเกษตรบุรีรัมย์ไปเรียนแม่โจ้แล้วก็ไปต่อที่อเมริกาครับและมีโอกาสได้ไปทำงานกับบริษัท top 10 ของอเมริกาที่ชื่อว่าจอห์นเฮนสเวิร์ธครั้งนั้นนี่ก็ได้ไปรับงานการขึ้นสู่ตำแหน่งของจอร์จ W. บุช พอมีเงินเดือนแต่ความสุขทางใจไม่มีคุณพ่อเสียชีวิตตอนนั้นอยู่อเมริกาก็ไม่ได้กลับเจอความทุกข์เนี่ย มนุษย์มันจะหาทางออกก็จึงเป็นที่มาทำให้ตัดสินใจเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา ก็เลยได้ไปอ่านเจอเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์พูดถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาความยากจนและเป็นทางออกของมนุษยชาติตั้งแต่เล็กก็เห็นความลำบาก ยากเข็ญของชาวนาอยู่แล้วก็เลยทำให้หลวงพ่อได้ศึกษาเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริง พอบวชเสร็จบินกลับมาภาวนาอยู่กับหลวงพ่อทูลขิปปปัญโยวัดป่าบ้านคอครับหลวงพ่อก็ส่งขึ้นไปที่ดอยผาส้มเรามีโอกาสเปิดโรงเรียนให้เด็กบูรณาการตามภูมิสังคมเรียนวิถีชีวิตเศรษฐกิจกับจิตใจเนี่ยมันควรจะพัฒนาไปพร้อมๆกันเกิดเป็นดอยผาส้มโฮมสกูลครับ อาจารย์ยักษ์ท่านไปเห็นท่านก็ได้นิมนต์หลวงพ่อสังคมนี้ลงมาช่วยสร้างโรงเรียนปูทะเลมหาวิทยาลัยมาบเอื้อง เนื่องจากว่าเกือบครึ่งชีวิตของเราเนี่ยออกจากบ้านเกิดเมืองนอนไปเรียนหนังสือไปทำงานที่อื่นมันก็มีจิตสำนึกรักบ้านเกิด คิดไว้ในใจลึกๆว่าทำอย่างไรเราถึงจะตอบแทนคุณแผ่นดินเกิดของเราได้และด้วยปัญหาของพื้นที่สุรินทร์เนี่ยคือชาวบ้านเป็นหนี้ครับเพราะเขาปลูกพืชเชิงเดี่ยวพอเกี่ยวข้าวเสร็จก็ไม่มีน้ำที่จะทำอย่างอื่นพืชหลังเก็บเกี่ยวก็ไม่สามารถทำได้ยิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้ เราเคยทำมาเยอะแล้วไงที่ดอยผาส้มก็สำเร็จมาแล้วที่มาบเอื้องเราก็ทำสำเร็จมาแล้วพิสูจน์มาเป็นสิบสิบปี ถ้าที่เราเองไม่ทำใครจะไปทำ ดังนั้นก็คิดได้ว่าเราต้องทำให้ดู พอจะมาลงมือทำก็มาเจอพี่ชายอีกครับ พี่ชายไม่ยอมอีก แล้วก็ทำนาแบบขายข้าวปีละหลายแสนน่ะเขาก็ไม่อยากจะทำไอ้เอามาขุดเป็นหลุมเป็นบ่อหรอกแรกๆชาวบ้านหาว่าเราบ้า <laughs> เขาก็ไม่สนใจแล้วเขาโอ้ยหน้าดีๆเอาไปขุดเป็นหลุมเป็นบ่อเมื่อแต่หลวงพ่อนี่ศรัทธาแล้วไง แล้วก็มั่นคงแล้วว่าถ้าทำตามแนวทางพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมันจะมั่นคงและยั่งยืน ปี 2556 มีโอกาสได้เข้ามาร่วมงานกับโครงการตามรอยพ่อของแผ่นดินเนี่ยและที่สำคัญเราได้ไปพบกับแพนเค้กกับบอยพิษณุจำได้ว่าไปแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยได้ไปเรียนรู้การทำเกษตรแบบผสมผสานที่มีชื่อว่าโคกหนองนาจนทุกวันนี้จนกระทั่งมาปีที่2เชิญเขาเนี่ยมาช่วยกันสร้างรูปแบบแห่งความสำเร็จเขาก็บอกเอาสิหลวงพ่อ จากนั้นพี่ชายก็เริ่มเห็นว่าไอ้ที่เราทำมา 3-4 ปีนี้มันเริ่มเขียวขจีมีกินมีอยู่มีใช้ครับ และที่สำคัญคือนาเขานี่ร้อนละอุเลย เวลาเขาเดินเข้ามาสวนของหลวงพ่อกับของน้องสาวนี่เย็นสบาย เขาก็เลยบอกหลวงพี่ <laughs> ผมตัดสินใจแล้วล่ะ ผมอยากทำบ้าง <laughs> เนี่ยที่มา ตอนนั้นตั้งใจมากเลยจะทำให้เป็นตัวอย่างเฉยๆอย่างน้อยก็ถ่ายทอดให้พวกนี้เป็นพี่เป็นน้อง เขาก็เรียนรู้และที่เขาเองก็ทำเสริมเกิดให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนต่อไป พอมันเริ่มได้ผล ชาวบ้านก็เริ่มมาดูเริ่มมาเห็นก็เลยเป็นที่มาของการอบรมทำเป็นศูนย์การเรียนรู้
ถ้าพูดถึงหลวงพ่อสังคมธนปัญโญค่ะถือว่าท่านคือผู้ชี้ทางพี่เลยนะเป็นตัวเชื่อมที่พาให้พี่ไปเรียนรู้หลักของการทำเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะพี่มองว่าคือถึงพี่ไม่มีเงินจริงๆอ่ะสุดท้ายแล้วพี่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในพื้นที่ของพี่ได้ คือว่าเราสามารถสร้างคลังอาหารไว้ในที่ของเราได้ แล้วเราก็สามารถมีกินได้แล้วพอเราอยู่กับระบบที่เป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะมันจะเกิดความรู้สึกสุขใจอ่ะ
พระเจ้าอยู่หัวเน้นตลอดเวลามีน้ำก็มีชีวิตพอมีน้ำชาวบ้านก็ได้ปลูกหลังการเก็บเกี่ยวเศรษฐกิจพอเพียงนี่หัวใจของมันก็คือทานนั่นเอง พระพุทธเจ้าก็สอนอนุปุพพิกถาก็คือสอนเรื่องการทานก่อนทาน รักษาศีลภาวนาเนกขัมมะเป็นขั้นเป็นตอนพระเจ้าอยู่หัวก็เน้นการพัฒนาเป็นขั้นเป็นตอนเหมือนกันท่าน เขาเรียกว่าบูรณาการภาษาธรรมมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้กินได้ ก็คือทำแล้วก็ให้ out loss is out gain ไง ดังนั้นพุทธศาสนากับศาสตร์พระราชาเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็เป็นเนื้อเดียวกันเลยถ้าเรา น้อมนำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงไปทำในพื้นที่ของท่าน ทุกที่ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยเนี่ย ศาสตร์พระราชาเป็นการแก้ไขปัญหาได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนจริงๆครับ